มีเพื่อนๆหลายๆคนถามว่า ท่อแกนกลาง โผล่ลงไปทางก้นถังยาวแค่ไหน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านกำลังรับชมทางช่องโชคพิบูลอยู่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า ท่อกลาง มันจะโผล่ลงมาข้างล่างยาวแค่ไหนนะครับสำหรับของผมนะครับ ดูแล้วก็เปรียบเทียบกับหลายๆช่องนะครับ แล้วก็เอาไปพัฒนานะครับ นี่คือก้นถังของผมนะครับ โผล่ลงมาก็ค่อนข้างยาวนะครับ ประมาณ5 นิ้วครับ ส่วนช่องที่เห็นนี้ก็คือสี่เหลี่ยมนี้ก็คือช่องที่ใส่ ท่อลมนะครับ แล้วผมก็จะเชื่อมเป็นตะแกรงไว้กันถ่านร่วงลงมานะครับ ให้ถ่านมันค้างอยู่ข้างบน ความร้อนจะได้สูงนะครับ ส่วนรูเล็กๆข้างบนนั้นผมเจาะ เอาไว้ 3-4 ด้านเลยนะครับ เจาะเมื่อตอนแรกๆที่ยังไม่ใช้พัดลม แต่ว่าการเผาครั้งนี้ก็ยังไม่ใช้พัดลมนะครับ คือไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ครับ ปกติแล้วพัดลมก็อยู่อย่างนี้นะ นี่ครับ มืดนิดนึงนะครับ ท่อลมก็จะเข้าไปอย่างนี้ แล้วส่วน ตัวนี้เราก็เชื่อมกันไว้นะกันเราแทงเข้าลึกเกินไปนะครับ ลมจะเดินไม่สะดวก จริงๆแล้วผมได้ถ่ายทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เพราะว่าถังนี้ตอนนี้นี่ผมเผาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เผาเมื่อตอนเย็นเมื่อวาน แต่ว่ามือผมลั่นไปลบคลิปออกนะครับ เป็นบาง <laughs> คลิป ตอนที่ตัดต่อนะครับ มือไปกดไปลบผิดตัวนะครับ ผมจะให้ดูข้างบนนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นตะแกรงที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เผาเรียบร้อยนะครับ เผาเมื่อวานตอนเย็นครับ ตอนบ่ายๆมาเสร็จประมาณ2 ทุ่มครับ2 ทุ่มเศษๆนะครับ เพราะเป็นไม้สดนะครับ ไม้แห้งจะมีครึ่งถังแล้วก็ ไม้สดอีกครึ่งถังนะข้างบนครับ ผมใส่ไม้สดไปข้างบนนี่ก็ตัดได้3 วันนะครับ ลงเมื่อวาน3 วันพอดี ก็ถือว่ายังสดอยู่นะครับ ยังเขียวๆอยู่นะครับ ก็ได้เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆคงคลายความสงสัยนะครับ พื้นข้างล่างถังนี้ก้นถังนี้ผมใช้แผ่นเหล็กปิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ถังโดดๆนะครับ ผมใช้แผ่นเหล็กหนาประมาณ มิล5ครับ ค่อนข้างหนาเหมือนกันนะมิล5ปิดท้ายหมดเลยนะปิดก้นถังหมดเลยนะครับ ปิดบริเวณก้นถังนี่หมดเลยเต็มแผ่นเลยครับแล้วก็เชื่อมปิดตรงขอบนะครับ ตรงขอบถังมันจะหนาเราสามารถเชื่อมได้แล้วก็เอาไปติดตรงแกนกลางเลยครับ ท่อกลางนี้ถอดออกไม่ได้นะครับ เหล็กผมได้มาสั้น จริงๆแล้วตัวนี้ต้องโผล่ขึ้นมาสูงอีก นิดหน่อยนะครับสูงประมาณ2 นิ้วจะดีมากเลยครับเพราะเหล็กมันมีน้อยผมซื้อมาก็ไม่ได้ตัดเลยนะครับซื้อเศษเหล็กมา เหล็กก็ค่อนข้างหนาก็2 มิล 5ได้นะครับ2 มิล 5 2 มิล 6ได้ ค่อนข้างหนาอยู่เหมือนกันเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ก้นนี่ดีมากนะครับ ดีจริงๆนะครับเพราะว่าถ่านที่เราทิ้งไม้ลงไปข้างบนเนี่ยจะเกิดถ่านอยู่ข้างล่าง มันก็จะร้อนอยู่ข้างล่างนานๆนะครับ แล้วเราก็จุดไฟอยู่ใต้เตานี้ จุดใต้เตานี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราทิ้งลงมาจากข้างบนก็ตกมาอยู่ตรงนี้ครับถ่านแดงๆทำให้เตานี้ร้อนสม่ำเสมอนะครับ ส่วนคลิปที่ผมถ่ายไว้เมื่อวานก็เหลือตอนที่ เตาไม้กำลังคายแก๊สนะครับ ก็เหลือสั้นๆให้เพื่อนๆลองไปชมดูตอนไม้คายแก๊สนะครับ ติดแก๊สอยู่อย่างนี้นานมากแล้ว เลี้ยงฟืนไว้ให้มันร้อนอยู่เสมอนะครับ ลมค่อนข้างแรง ไม้คายแก๊ส แรงมากครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่อง ท่อแกนกลางนะครับว่า วิธีทำยังไงก็เขียนลงใต้วิดีโอนี้นะครับ ให้คำปรึกษาได้ครับ ดูหลายๆคลิปหลายๆคนมารวมๆกันก็ อาจจะพัฒนาได้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ